จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายนะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพากันสิพามาเฮ็ดอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันเบิดนะจ้า แล้วก็ไข่เป็ดช่วงนี้มันมันมันร้อนหลายแล้วไข่เป็ดมันมันสิเน่าไวพี่น้องร้านค้าเพิ่นบ่เอามาเพิ่งได้มานะจ้า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สิซอยบำบัดน้ำแล้วก็ซอยในการนั่นบำรุงดินปรับดินนะจ้า ส่วนผสมเอาเอาเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิใส่ไข่เป็ดสามหน่วย แล้วก็ผงชูรสด้วยจ้ะ ชูรสแล้วก็เอ็มร้อยหรือว่า อันไหนคาราบาวอหย่างก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องกะปิ น้ำปลา อันนี้คือของผานกเค้าบ้านเฮาสิใส่แบบนี้นะจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้าเฮ็ดส่วนผสมกันเลยเนาะ นี่วางกับดินไปเลยเนาะ ตอกไข่เป็ดเลยจ้าพี่น้อง อันนี้เขาก็บี้บี้ไปเลยนะจ้า บี้บี้ใส่ไปน้ำมันนี่เลย ไข่เป็ดมันสิให้ผลผลิตที่แบบว่า ดอกดกอหย่างดกกว่ากันนะจ้ะ มันสิดีกว่าไข่ไก่ ความเข้มข้นมันก็สิดีกว่า เหตุผลที่เป็นหยังคือใส่ไข่เป็ดนะจ้ะ บีไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ กะใส่ชูรสเลยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ผานกเค้าบ้านเฮาใส่สิใส่ซ้อนหนึ่งไปเลยเนาะ เพราะว่าไข่เป็ดสามหน่วยมันก็ค่อนข้างสิหลาย ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็กะปิ กะปิสิใส่สองนะจ๊ะ แบบนี้นะ แล้วก็น้ำปลา เห็นชัดป่ะจ๊ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้สามารถเอาไปมิกใส่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสิใส่ส่วนส่วนผสมหลายจังใดกะ ลองเอาไปพลิกแพลงเบิ่งนะจ๊ะบ่ตายโตเนาะ แล้วก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่หาได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าไข่เป็ดมันหน่วยใหญ่สามหน่วยเนาะ อ้าว คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตีตีตีได้พี่น้อง บี้บี้บี้ให้กะปิแล้วก็ให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้เบิดเลยเด้อจ้า กะเฮ็ดง่ายเด้อจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเรามีหัวเชื้ออยู่แล้วเราก็เอามาผสมเลยเด้อจ้าเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้แดงง่ายเนาะจ้า สิเฮ็ดให้จุลินทรีย์เป็นน้ำแดงง่ายเนาะ แล้วเราก็สิเอาไปใส่ในขวดที่เราเตรียมน้ำไว้พี่น้อง เป็นน้ำฝนก็ได้เด้อจ้าน้ำประปาที่แบบว่าบ่มีคลอรีนเนาะจ้า แล้วก็เป็นน้ำบ่อ ก็คือใส่น้ำอิหยังก็ได้เบิดเลยจ้าขอแค่แบบว่าน้ำบ่ต้องมีคลอรีนเนาะ แต่ของผานกเค้าบ้านเฮาเอาน้ำบ่อมาพี่น้อง รอบนี้เราสิใส่น้ำบ่อ ทิ้งไว้ประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันพี่น้อง ก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะ บำรุงรากพืช บำรุงรากแก้ รากเน่ารากหยังใส่ในนาก็ได้พี่น้องแก้น้ำเสีย ได้เบิดเลย ผสมน้ำฉีดพ่น เอาหมาได้กินไข่ ได้กินไข่ได้กินกะปิแล้วลูก ใส่แบบเข้มข้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวได้สิได้เฮ็ดของใส่ไก่แล้วสิบ่มีจุลินทรีย์ใส่พี่น้องเพราะเบิด ทุกเที่ยสิเฮ็ดถิ่มไว้อันนี้เบิดเบิดเกลี้ยงเลย อ่าเรียบร้อยค่ะ กะว่ามันแตกละเอียดดีแล้วนะจ้า แล้วเราก็มากรอกใส่ขวดได้เลย น้ำบ่ควรที่สิเต็มนะจ้าเพราะว่าใส่เราใส่จุลินทรีย์มันสิมีความเป็นกรดแก๊สเนาะจ้าเราก็เทออกอีกเนาะ สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง เราก็ใส่ไปเลย มา นี่จ้า สองช้อนก็ได้ แล้วก็ปิดฝา ช่วงหนึ่งถึงสามมื้อเราก็มาคายฝาเด้อจ้าพี่น้องเราก็เอาวางไว้วางไว้ในที่ร่ม ก็ แบบนี้ไง แล้วเราก็เอาอากาศเข้าแหน่จักหน่อย จ้าเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปจนเบิดเนาะจ้า ใส่ไปสองช้อน ผสมให้เข้ากันแล้วก็ท้าย มองเห็นอยู่เนาะจ้า คันถ้าขวดใหญ่ขึ้นเราก็สิใส่เพิ่มขึ้น อันนี้ สองช้อนครึ่งถึงสามช้อนก็ได้ จ้า บ่ควรที่สิตากแดดจัดเด้อจ้าพี่น้อง ควรที่สิเอาวางไว้ในที่ร่มรำไรเนาะ ใต้ต้นไม้ก็ได้จ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ขอให้มีแสงแดดแหน่จักหน่อยๆ จ้า การเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของผานกเค้าบ้านเฮาก็สิเบื้องต้นก็สิมีประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า